ความมืดบนถนนที่เต็มไปด้วยโค้งอันตราย มันช่างโหดร้ายเสียเหลือเกิน และจะมีเทคโนโลยีใดบ้าง ที่ช่วยให้ทัศนวิสัยดียิ่งขึ้นในสภาพถนนที่ไม่อาจคาดเดาได้ BMW มีคำตอบในเรื่องเทคโนโลยีและประดิษฐกรรมใหม่หลังเบรกโฆษณาครับ เทคโนโลยี BMW สามารถเอาชนะความโหดร้ายนั่นได้ยังไงนั่นเหรอครับ ก็ด้วยเทคโนโลยีปรับปรุงทัศนวิสัยด้วยไฟหน้าแบบสอดส่าย หรือ Adaptive Headlights นั่นแหละครับ ด้วยเทคโนโลยีนี้ไฟหน้าของคุณจะเปลี่ยนมุมการส่องสว่างซ้ายขวาตามทิศทางที่รถคุณวิ่งไปได้ โดยการทำงานของมันนั้น ไม่ใช่แค่คำนวณมาจากองศาหมุนพวงมาลัย แต่ยังมาจากตัวแปรที่สำคัญอื่นๆ อีก อย่างเช่น อัตราความเร็วรถ และอัตราเหวี่ยงของรถ ด้วยการคำนวณจาก สาม ตัวแปรหลักนี้ทำให้มุมส่องสว่างของดวงไฟหน้ารถคุณ สร้างทัศนวิสัยบนถนนให้สูงขึ้น นี่แหละครับ ที่เรียกว่าวิสัยทัศน์พัฒนาทัศนวิสัยได้ ไว้พบกับนวัตกรรมเทคโนโลยีของ BMW ได้ใหม่ในสัปดาห์หน้าครับ